สวัสดีครับ วันนี้เราจะก้อยหอยกันนะครับ นี่คือหอยเชอรี่ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องต้มน้ำให้มันเดือดก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอาหอยลง น้ำของเราก็เดือดได้ที่แล้วนะครับ ใส่หอยลงไปเลยนะครับ คาดว่าน่าจะสุกแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ตักออกมาพักนะครับ เพื่อให้มันเย็น จากนั้นนะครับ เราก็ทำการแกะตามันนะครับ ไม่ใช่แกะตัวมันนะครับ นี่แหละครับผม เราก็จะทำการเอาตามันออกไปด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา เสร็จแล้วนะครับ นี่คือหัวหอย อวบๆขาวๆเลยครับ จากนั้นเราก็ทำการล้างนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ทำการซอยนะครับ ซอยหอย เอาตามขนาดที่เราชอบเลยนะครับ ผมก็จะตัดครึ่งนะครับ เพราะว่าผมชอบชิ้นใหญ่ๆนิดนึงนะครับ โอเคครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใส่เกลือนะครับ โรยเกลือ เป็นไง <laughs> โรยเกลือ แล้วก็ซาวให้มันทั่วนะครับ ครับ ใส่มะนาวครับผม บีบใส่เลย ตามชอบนะครับ เปรี้ยวมากก็ใส่เยอะ ไม่ชอบเปรี้ยวก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เรียบร้อยครับผม ต่อไปนะครับ ข้าวคั่วครับ ใส่เยอะมันจะแหนนะครับ ต่อไปนะครับพริกป่นนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ อายิโนโมโตะ จากนั้นก็ตามด้วยหอมครับผม น้ำปลานะครับ
หอมมาก
อะไรหอม
ใส่ข้าวคั่วลงไปแล้วแบบ
จากนั้นก็คนครับผม เดี๋ยวพี่น้องก็เห็น คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ พูดไปน้ำลายแตกไป จากนั้นก็ลองชิมดูนะครับ ขาดเหลืออะไรค่อยเติมทีหลังนะครับ เดี๋ยวชิมอีกคำหนึ่ง โอเคแล้ว ต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่มะม่วงนะครับ สูตรไหนไม่รู้ แต่อยากใส่ นิดหน่อยนะครับ โอเคครับผม จากนั้นก็จัดจานเลยนะครับ เบิ่งครับ สีสัน น่ารับประทานมาก โอเคครับผม เดี๋ยวขอสักคำหนึ่ง ในการพี่น้องเลย พอละ